สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Basic Java Programming สำหรับในขั้นตอนนี้ครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับ keyword Super และ This นะครับ ว่า keyword Super และ This นั้นคืออะไรในภาษา Java This นะครับ หรือว่า keyword หรือว่าคำสั่ง this ก็ใช้สำหรับการเรียกตัวแปร หรือว่า method ที่อยู่ภายในคลาสที่เราทำงานอยู่ หรือว่าภายในคลาสของตัวเอง Super นะครับ ก็ใช้สำหรับการเรียกตัวแปร หรือว่า method ของคลาสแม่ที่เราทำการสืบทอดมา ซึ่งคำสั่ง this แล้วก็ super นะครับ ก็จะใช้สำหรับการแยกแยะ method ที่มีความเหมือนกันระหว่างคลาสแม่กับคลาสลูกนั่นเอง เรามาลองดูตัวอย่างนะครับของ keyword super และ keyword this นะครับ หรือว่าคำสั่ง super และคำสั่ง this ในภาษา Java ว่าคืออะไรนะครับ ครับในตัวอย่างนี้เราก็จะเห็นได้ว่านะครับ class super หรือว่าเป็นคลาสแม่นะครับ ก็จะมีการประกาศตัวแปร string s นะครับ แล้วก็มีการสร้าง method ที่ชื่อว่า super นะครับ public super string s นะครับ this นะครับก็คือคำสั่ง this นั่นเอง ซึ่ง this นะครับก็ใช้สำหรับการเรียกตัวแปรที่อยู่ภายในคลาสแม่หรือว่า super class หรือว่าคลาสที่เราทำงานอยู่ได้นั่นเองนะครับ this dot s ก็คือเรียกใช้ตัวแปร string s นั่นเองนะครับ ในที่นี้ก็คือ this dot s นะครับ มีค่าเท่ากับ s มีค่าเท่ากับ string s นั่นเอง แล้วก็ทำการ print ค่า system dot out dot println super s นะครับ this ก็อยู่ภายในส่วนของ class super นะครับ หรือว่า class แม่นะครับ ในที่นี้ this สามารถที่จะเรียกใช้ตัวแปรภายใน class ได้นั่นเอง เมื่อเราทำการนะครับ ใช้ extend นะครับ เพื่อทำการสืบทอด class นะครับ โดยที่เราจะทำการสร้างคลาสใหม่ขึ้นมาชื่อว่า class sub ทำการสืบทอดหรือว่าทำการ extend คุณสมบัติจาก class super หรือว่า class แม่นะครับ เมื่อทำการสืบทอดคุณสมบัติมาแล้วก็จะได้ตัวแปร string s นะครับเข้ามาใช้งานนั่นเอง integer x เท่ากับ สองร้อย นะครับ public sub string s นะครับ super s ก็ใช้ในการเรียกตัวแปร s นะครับทางฝั่งของคลาสลูกนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีความหมายเดียวกันกับ แต่ว่า super นะครับก็จะใช้สำหรับการเรียกฝั่งลูกนะครับ this ก็จะใช้สำหรับการเรียกฝั่งของคลาสแม่นั่นเอง ในที่นี้ก็จะทำการเรียกตัวแปร s นะครับ หรือว่าตัวแปร string s เข้ามาทำงาน หรือว่าเข้ามาทำการประมวลผลนั่นเอง ตัวนี้ครับ public static void main string argument นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ method main หรือว่า method หลัก ก็จะมีการให้ a นะครับ มีค่าเท่ากับ s นะครับ s ก็จะได้มาจาก string s นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า this นะครับ ก็จะใช้ในการเรียกตัวแปร หรือว่าเรียก method นะครับของคลาสที่เราทำงานอยู่ หรือว่าภายในคลาสนั้นๆ หรือว่าคลาสของเราเอง ส่วน super นะครับ ก็จะสำหรับการเรียกตัวแปรหรือว่า method ของคลาสแม่ที่เราทำการสืบทอดมา ในที่นี้ super s ก็คือการเรียกใช้งานตัวแปร s จากคลาส super ที่เป็นคลาสแม่ของคลาส sub นั่นเองนะครับ นี่คือพื้นฐานเบื้องต้นนะครับของ this และก็ super ในภาษา Java ครับ ขอบคุณครับ